รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ออกซี่เบบี้
เกิดอะไรขึ้นกับนิชาเนี่ย ปกตินิชาไม่เคยมีปัญหากับใครเลยนะครับ
เอาเป็นว่ารอบต่อไปเนี่ย ผมขอเพิ่มเป็นสองเท่าเลย ได้ครับ
ใจงามๆแบบคุณเนี่ยผมชอบ
ถ้าเจ้ายังอยากอยู่บนโลกใบนี้ อย่าเข้ามายุ่งในเรื่องนี้
อยากลองดีมาก
ท่านผู้ชม ถึงเวลาที่กรรมของบรรพบุรุษของท่าน ต้องชดใช้เรื่องราวความแค้นในอดีต เด็กคนนี้ จะเป็นผู้ทำลายเผ่านาคา ท่านจะคิดเห็นอย่างไร ข้าว่า จัดการเด็กคนนี้ซะ
เด็กคนนี้ เป็นเด็กบริสุทธิ์ ถึงแม้ชะตากรรมจะกำหนดให้เขากลับมาล้างแค้นก็ตาม แต่เราจะเลี้ยงเด็กคนนี้ไว้เอง ข้าจะกดพลังของนางเอาไว้ เราจะเลี้ยงเด็กคนนี้เอาไว้ ดุจดังลูกของเรา มีเพียงท่านและเรา ที่รู้ความลับของมนต์สวรรค์ ขอโทษนะเซียนเต่า
เนตร ไข่มุกล่ะ
อ๋อ ออกไปเล่นกับเด็กแถวนี้ตั้งแต่เช้าแล้วอะ เออนี่ ฉันมีเรื่องอยากจะถามนายหน่อยอะ
ได้สิ ถามอะไรอ่ะ
เออ นายคิดจะตามหาแม่นายอยู่ใช่ไหม แล้ว นายคิดว่าเขายังอยู่หรือเปล่าอะ
ภาพในวัยเด็กอะ มันเลือนลางมากๆเลยอะเนตร มีแต่ความฝันเข้ามาในหัว เพราะแม่ถูกจับตัวไป
แล้วถ้า แม่นายยังอยู่ นายจะไงต่อ
เนตรรู้อะไร
อืม
ไอ้แผน
อืม
อาจารย์เขาไปไหนวะ
คงไปทำธุระแล้วมั้ง
เออ เอ็งได้ยินที่ไอ้สองคนนั้นอ่ะเขาเรียกอาจารย์ว่าเซียนเต่าไหม
เซียนเต่า ท่านพอจะรู้เรื่องจอมมารที่เกิดในราศีที่สิบสามได้ไหมคะ
คงเป็นชื่อเก่าแกแล้วมั้ง
หรือว่าอาจารย์เราจะเป็นเซียนจริง
เออว่ะแต่ถ้าจันเป็นเซียนจริงๆ เราคงเป็นลูกศิษย์เซียนละมั้ง
ๆบ้าแล้วคนแบบนั้นจะเป็นเซียนได้ไง
โอ้ อยากไม่เชื่ออยากลุกดู
พวกเองสองคนคุยอะไรกัน
ตกใจหมด
เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น ข้าเป็นคนเริ่มต้นมันเอง
คุณอาจะบอกอะไรพวกเราคะ
ทาน แม่ของเจ้า
แม่ แม่ผมเหรอครับ
ข้าคงไม่ต้องมีอะไรที่จะต้องปิดบังเจ้าแล้ว ความผิดของข้าเอง ที่ปล่อยให้เรื่องเป็นแบบนี้ แม่ของเจ้าคือดวงมารมาเกิด ตอนนั้นน่ะ เขาสั่งให้ข้าทำลายทิ้งซะ แต่ข้าดันเอาเด็กคนนั้นมาเลี้ยงไว้ จนกระทั่งเด็กคนนี้ชอบคอกับมนุษย์ จึงทำให้มีเจ้าออกมา พลังที่ข้าดึงเด็กคนนั้นออกมา ได้ส่งมอบไปให้กับเจ้า ตอนที่ทารายังคลอดเจ้าออกมานั่นเอง
เดี๋ยวนะนี่ นี่มันเรื่องอะไรกันอะ
ข้าเฝ้าดูเจ้ามาตลอด ว่าพลังหน้าที่อยู่ในตัวเจ้า จะเปลี่ยนเจ้าหรือเจ้าจะควบคุมมันได้ไหม ความผิดปกติเนี่ยเจ้ารู้มาตลอดใช่ไหม
แล้วแม่ของผมล่ะ
ทาน เจ้าต้องทำลายทาราทิ้งซะ
ไม่อะ คุณอาพูดอะไรของคุณอา
อย่าให้ข้าต้องทำผิดเป็นครั้งที่สองเลย เจ้าลองคิดดูก็แล้วกัน ก่อนที่แม่ของเจ้าจะทำอะไรมากไปกว่านี้
แล้วอย่างนี้ท่านจะเอายังไงต่อ
ไอ้แก่นั่น ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้ว ตั้งแต่ตอนที่มัน ส่งพลังให้ลูกของข้า
ท่านอย่าบอกนะ ว่าท่านจะชวนในทานมาอยู่ข้างเรา
ไอ้ทานมันมีพลัง แต่มันไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเพียร มันทำอะไรไม่ได้ สิ่งที่ข้าต้องการตอนนี้คือ นิลมณี และลุงมณีต่างหากล่ะ
นินมณีอยู่กับพวกนาคดำ ส่วนรุ้งมณีเนี่ยอยู่ที่ไหนผมยังไม่รู้
ขนมมาแล้วจ้า ตามสบายเลยนะ หล่น
อืม อร่อยมากเลยนะ ลองดูสิ พวกเธอ เดี๋ยวฉันมานะ
ปีศาจอย่างนั้นน่ะ
ไอเด็กนั่นนี่หว่า ที่มันมาสำนักเราอะ
ปีศาจได้ออกมายังโลกมนุษย์ ทำให้โลกมนุษย์โกลาหล นิลมณีสิ่งเดียวยังไม่สามารถหยุดรั้งพวกมันได้
แล้วฉันต้องทำยังไงพี่กัญญา
น้อยๆค่อยๆคิด ในโลกมนุษย์เนี่ยยังมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่สามารถรู้ได้
แล้วเราจะสู้แบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่
สู้เพื่อความดี เพราะความดีไม่มีวันสิ้นสุดไงคะ สมดุลของทุกสรรพสิ่งก็ขึ้นอยู่ที่ความดี
ผู้ผดุงความยุติธรรมงั้น
ไอ้พวกนอกรีดนี่มาอีกละ
ถ้าไม่อยากเจ็บตัวแล้วก็ ส่งนินมณีนั่นมาซะ
งั้นก็ผ่านฉันไปก่อนเถอะ
พี่กัญญา กัญญา จะทำอะไรอ่ะ อย่า พี่กัญญา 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 อย่านะ จะทำอะไรอ่ะ อย่า อย่า พี่กัญญา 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 พี่กัญญาพี่อยู่นี่ พี่พี่ตื่นก่อนพี่ พี่ตื่นขึ้นมาคุยกับฉันก่อนพี่ไม่อยู่เลยจะอยู่ยังไง พี่กัญญา พี่กัญญา พี่อยู่แล้วฉันจะอยู่กับใครอะพี่ตื่นนี่ พี่กัญญา
ที่นี่ที่ไหนอะ หายไปไหนอะ
เนตร คือ ทานกำลังสับสนตัวเองอะ คนเราเกิดมาเนี่ย ทำไมต้องมีคนอื่นกำหนดให้เราทำอย่างงู้นทำอย่างนี้ เราเลือกเองไม่ได้หรือไงอะ
ทาน บางครั้งเนี่ย เราก็เลือกความถูกต้องไม่ได้หรอกนะ เราต้องอยู่ข้างความถูกต้องสิ
ทานเกิดมาอายุไม่เท่าไหร่เนี่ย ก็ต้องมาแยกออกจากแม่ มารู้อีกที ก็ต้องมาฆ่าแม่ตัวเอง
ฉันก็ลำบากใจนะ แต่ นายตัดสินใจเองแล้วกัน
เนตร ทานจะจบทุกสิ่งทุกอย่างเอง
เจ้าจงพาเขาไปหาเซียนเต่า และเอาสิ่งนี้มอบให้กับเซียนเต่า และบอกกับเขาว่าข้าจะคืนความจำส่วนนั้นให้กับเขาไป
ทานมีพลังภุชงค์แต่ไม่สามารถใช้ได้ เพราะ เขาไม่ได้บำเพ็ญเพียรตั้งแต่แรก
ฝากไปบอกขอโทษเขาด้วยนะ ที่ข้าจะต้องทำแบบนี้ ไว้ข้ามีเวลาว่าง ข้าจะหาเวลาไปเยี่ยมเขา
งั้นขอตัวนะคะ
นินมณี กับรุ้งมณี ตกอยู่ในมือของจอมมารแล้ว แย่แล้ว
เป็นยังไงบ้างเซียนเต่า
ที่แท้ ก็เป็นฝีมือเจ้าผู้ชงนี่เอง มิน่า นึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออก
แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
นินมณี กับรุ้งมณี ตอนนี้ตกไปอยู่ในมือของจอมมารแล้วตอนนี้
นินมณี อยู่กับจันทรานี่นา แล้วไข่มุกล่ะ
น่าจะโดนพวกมันจับตัวไป ไอ้ขุนไอ้แผน มันไปเห็นพอดี ก็เพราะพวกเจ้า ยังไม่สามารถควบคุมของพวกนั้นได้ยังไงล่ะ ดูแต่ละคนสิ แล้วนายน้อยล่ะ นี่ไงล่ะ นายน้อยรู้ไหมล่ะว่า มันมีความสามารถยังไง เมื่อครั้งที่สะกดจอมมารนั้นไว้เหล่านาคทั้งสี่ตระกูลได้ร่วมมือกัน ทั้งภุชงค์ สิริจันทาเผ่ารุ้ง และเผ่าศรีสุทโธ ได้ร่วมมือกันปราบจอมมารที่จะมาล้างแค้นเหล่านาค หรือกลุ่มงูใหญ่
แล้วทำไมต้องกำจัดเหล่านาคด้วยครับ
ก็เพราะ ลูกของผู้ที่ล่วงรู้ความลับสวรรค์นั้นไม่พอใจ ที่กลุ่มงูใหญ่ไม่ช่วยปกป้องเรื่องที่พ่อของเขา รู้ความลับเรื่องต้นไม้วิเศษ พ่อของเขาจึงถูกฆ่าแบบไม่มีเหตุผล ครั้งนั้น เหล่านาคสี่ตระกูล จึงสะกดมนตรานั้นไว้ จนทำให้จอมมาร ต้องไปอาศัยร่างเด็ก แต่ผู้ชงกลับไม่ทำลาย เด็กคนนั้น แต่กลับบอกว่าจะเลี้ยงเด็กคนนั้นไว้ซะเอง
แล้ว แบบนี้ต้องทำยังไงอะ
เจ้าหนุ่มนี่ ได้รับพลังผู้ชงมาแต่ใช้ไม่ได้ใช่ไหม ข้า จะมอบพลังนั้นให้ครึ่งหนึ่ง
จันทา จันทา เกิดอะไรขึ้น
นิมณีโดนจอมมารแย่งไปเราไม่มีทางสู้มันได้
ลุงมณีอยู่ที่มันไข่มุกก็โดนจับตัวไป
แล้วพวกมันรู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่ไหน
อิน ตอนที่พวกมันแย่งนิมณีได้อินอยู่ที่นั่น มันน่าจะได้พลังปีศาจมาจากจอมมาร
ฉันรู้พวกมันอยู่ไหน ฉันว่าไข่มุกน่าจะโดนจับตัวมาที่นี่แหละ นั่นไงพวกอินอะ
แล้วเราจะเข้าไปยังไง
ฉันคิดว่าไข่มุกน่าจะโดนจับอยู่ห้องใต้ดินอะ ฉันรู้ว่าอยู่ไหน
ถ้างั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเนตรกับจันทานไปช่วยไข่มุกเดี๋ยวทานจะล่อมันไปอีกทาง
หาที่ตายแท้ๆไม่ต้องเหนื่อยตามเลยจริงๆ ไปจัดการมันซะ
รับทราบ
เฮ้ย เก่งนี่หว่า
เอ้ย ไอ้คุณไอ้แผน ยังเด็กอยู่ อย่าให้ผู้ใหญ่จัดการเอง ใครผลัก
เปล่า
จ้าไอ้นี่มันผลักไม่ใช่ผม
ไม่ไม่ได้ผมมันผลัก
อีแผน
จ่าเดินขาเบียดเอง
มึงสองคนนี่แผนตั้งแต่ต้นเรื่องเลยนะ อยู่ดิ
ไข่มุก ไหวไหม
พวกแก วอนหาที่ตายแท้ๆส่งพลังมาให้ฉัน
หยุดเถิดทรา หยุดสิ่งที่เจ้ากำลังทำอยู่
นี่เหรอ คนที่เขาเรียกว่าแม่ คนที่เขาตามหามาตลอดชีวิตอะนี่เหรอแม่อะ ได้ลูก
ฮักที่อยู่สุดฟ้า ฮักที่มาจากดิน ฮักที่อายทวิน บ่สิ้นซึ่งการเวลา หยดน้ำตาให้ฟ้ากับแทนให้สายแน่นเชื่อมเฮาถึงกัน จะเกี่หมื่นวันพันปีไม่มี มาลาย ฟ้ายังเคียงคู่ดาว หักเข้าบ่ลายลืมลา ห่วงพลัง มนตรา นาคานั้นเป็นพยาน พบพมกัน นั่นเพียงแค่กายแต่หัวใจฝากไปคำหนึ่ง ถึงเวลาให้คืนย้อนมาอีกหน บนสายแน่นอย่างแทนหัวใจให้ฮักเฮาเฮียงห่วมคะนิง เจ้าคือธงทุกสิ่ง อย่าทิ้งด้วยกัน จากลา เสียงเรียกหาว่ารอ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  วันที่หันกลับคืน ทกคำคืนจะกี่หมื่นแสนก็ รอ รอเจ้าผู้เดียวเดินนาง ฮักที่มีท่วมทน ฮักของคนที่รอ ฮักที่โลกจะขอ วอนพ่อพญานาคา ให้ตัวข้า สุดลาบาดาลจะฝ่าฟันเที่ยวทุกเส้นทาง ใจบางบางหวังเพียงเฮียง